สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ ทั้งในไทยและต่างประเทศเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ เช่นเดิมนะคะ จะเปิดออกเป็น4 part นั่นก็คือ part ของคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่รักที่มีประเด็นค่ะ แล้วก็คู่รักหวานฉ่ำนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มไปเปิดดวงของคุณนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ subscriber ที่น่ารักค่ะ ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆการ support เลย เช่นเดิมค่ะ เบอร์ชาร์ตมีแปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้วค่ะ คุณจะรับชมแบบราศีหรือว่าลัคนาก็ได้นะคะ ไปเช็คกันได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าคุณจะตัดตามโหราศาสตร์ไทยก็สามารถที่จะดูได้เช่นกันนะคะ จะยึดตามพลังงานของคุณเป็นหลักเนาะ และถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่ามีพูดเร็วจนเกินไป หรือพูดช้าจนเกินไปนะคะ มันจะมีรูปฟันเฟืองนะคะ ที่ปรากฏอยู่บน YouTube นะ ไปปรับตรงนั้นนะคะ น่าจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ง่ายที่สุดนะ คุณอยากรับชมเร็วก็ปรับให้มันเร็วขึ้นนะคะ หากคุณอยากรับชมให้มันช้าลง คุณก็ปรับให้มันช้าลงได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปเริ่มเปิดดวงความรักของคุณกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีชาวราศีมีนและชาวสองทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงความรักของคุณกันค่ะหมอเมย์ไม่ได้หายไปไหนนะหมอเมย์ป่วยนะคะ อันนี้เพิ่งจะดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงอู้อี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าช่วงที่อัดคลิปอะค่ะก็ยังป่วยอยู่นะคะ ป่วยหลายอาทิตย์เลยอะ เปื่อย เดี๋ยวเรามาดู ความรักของคุณกันนะคะ จริงๆมันจะเป็นคลิปของเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่ว่าในเรื่องของ time frame ของไพ่ทาโร่เนี่ย มันก็สามารถที่จะ scope ได้ถึง 3-6 เดือนเลยนะ ขอดู ความรักของคุณหน่อยนะ โอ้โห เสน่ห์จัดเต็มมากในเดือนนี้นะคะ ความรักจะเข้ามาหาคุณแบบกระทันหันนะชาวราศีมีน เป็นความรักที่แบบเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัว แต่ว่าฝั่งตรงข้ามอะตั้งใจ <laughs> คุณอะไม่ได้ทันตั้งตัวหรอก แต่ว่าเขาอะตั้งใจ ไม่ว่าตัวเขาอะคิดเรื่องของคุณมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก่อนที่เขาจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเนี่ย ไม่ว่าเขาคิดเรื่องของคุณมาสักพักหนึ่งแล้วนะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ คุณเคยเจออยู่แล้วหรือเปล่า น่าจะเป็นคนที่แบบเขาอยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้วอะค่ะ เขารอโอกาสที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ถ้าคุณยังไม่ได้เจออะ มันมีเกณฑ์ที่จะมีใครบางคนที่เขาแอบชอบคุณ แอบปลื้มคุณ แอบมีใจให้คุณ แต่ในท้ายที่สุดแล้วอะ คนคนนี้เขาจะแสดงตัวนะ ไม่ว่าเขาพยายาม สืบ <laughs> เป็นโคนัน ว่าคุณชอบอะไร คุณไม่ชอบอะไร ผู้ชายแบบไหน ผู้หญิงแบบไหนที่คุณชอบ เหมือนเขาพยายามที่จะ ศึกษาว่าคุณชอบอะไร เพื่อที่วันหนึ่งที่เขาพร้อมอะ เขาจะเข้ามาหาคุณ แบบที่เขาจะไม่ผิดหวัง เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเนี่ย โอ้โห เขามี passion กับคุณมากๆเลยอะ ไม่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะอยู่ในชาวราศีกุม หรือว่าอาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ไม่ว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่รุ่นใหม่ไฟแรง เป็นคนที่มี inspiration ในการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรจริงจังค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรแบบ ดูมีระเบียบแบบแผน ดูมั่นคง แต่ เวลาที่เขาจะเข้าหาใครเมย์มองว่าเขาน่าจะแบบเก็บรายละเอียดค่อนข้างเก่ง เป็นคนที่เก็บรายละเอียดเมย์มองว่าคนนี้เขาน่าจะแบบ เป็นชาวธาตุไฟที่ทำอะไรแล้วแบบคิดรอบคอบอะไม่ใช่เป็นชาวธาตุไฟที่แบบคิดอะไรแล้วแบบหุนหันพลันแล่นอย่างเงี้ยค่ะ เอาจริงๆเขาชอบคุณนะ แล้วก็เหมือนอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ไม่ว่าคนคนนี้ถ้าเขาได้ตกหลุมรักใครแล้วเขารักจริง หน้าที่การงานอาจจะนำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกัน เขาอาจจะเป็นน้องใหม่ในที่ทำงานของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้านายใหม่บอสใหม่แบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นคนใหม่ๆในชีวิตของคุณ แล้ว ครั้งแรกที่คุณได้เจอกับเขา เขาอาจจะไม่ได้แบบเข้าหาคุณแบบโจ่งแจ้ง หรือว่าอาจจะไม่ได้แบบเดินเข้ามาบอกคุณเลยว่าแบบชอบนะอะไรเงี้ย แต่ว่าอาจจะเป็นเหมือนกับการดูสถานการณ์ก่อน เหมือนกับเป็นการ ศึกษาด้วยค่ะว่าคุณเป็นคนยังไง นิสัยของคุณเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณชอบอะไร คุณไม่ชอบอะไรนะคะ เดี๋ยวขอดูให้คำแนะนำ เร็วๆนี้แล้ว เร็วๆนี้แล้ว ชาวราศีมีน คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะคะ หรือ คุณกับเขาน่าจะแบบ มีไลฟ์สไตล์ที่แบบแตกต่างกันมากๆ แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนไพ่เขาอยากให้คุณแบบดู red flag ด้วยนะ อย่ามองข้าม red flag นะคะ แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาดูแปลกๆอะไรเงี้ย บางทีเขาอาจจะแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะ คนที่คุณเอ๊ะนั่นแหละ ถ้าแบบรอบๆตัวคุณแล้วแบบคุณมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ถ้าคุณเอ๊ะอ่ะ มันมักจะเป็นจริง <laughs> เป็นสัญชาตญาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอดูให้คำแนะนำใบสุดท้ายของคุณ ถ้าคุณถามว่า คุณดีพอไหมสำหรับความรัก คุณดีพอ บางท่านคุณรอความรักมานานแล้ว บางท่านคุณผิดหวังในเรื่องราวของความรักมาบ่อยครั้ง เหมือนไพ่เขาอยากจะบอกกับคุณว่า ดีที่สุดแล้ว คุณในเวลาเนี้ยดีที่สุดแล้ว ดีสำหรับตัวคุณเอง คุณดีพอสำหรับความรักค่ะ แค่เพียงว่าทุกๆคนมีจังหวะและมีเวลาที่เหมาะสมเป็นของตัวเอง นะคะ ขอดูลัคนาราศีของเขา ราศีเมษ ราศีตุล ราศีธนูค่ะ ราศีเมถุนค่ะ แล้วก็ราศีมังกรนะคะวันนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร สถานการณ์ความรักของคุณกับเขานี่มันเหมือนแบบคุณ move on ออกมาแล้วอะชาวราศีมีน เหมือนคุณรู้สึกว่าแบบคุณเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วอะแล้ว ความเข้าใจของคุณมันไม่ใช่แค่คุณรู้สึกอะมันไม่ใช่แค่แบบฉันรู้สึกว่าอะไรเงี้ยแต่คุณน่าจะแบบมันใช่ มันใช่จริง ๆ แล้วคุณมีเหตุผล คุณมีตรรกะ คุณมี ข้อโต้แย้งให้กับตัวเอง คุณมีคำตอบให้กับตัวเองเลยอะค่ะ เหมือนคำพูดของเขา คำพูดของคุณ การตกลง การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างอะเมย์มองว่าคุณสามารถที่จะนำมาประกอบกับความสัมพันธ์นี้ได้อะ เมย์ว่าตัวคุณเนี่ยเก็บเอาความสัมพันธ์เนี้ย มาพิจารณาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ เมย์มองเห็นไพ่ของคนที่แบบ move on ออกไป ไพ่ของคนที่แบบจำใจที่จะต้องเดินออกไป หรือว่าเป็นไพ่ของคนที่รู้สึกว่าฉันเหนื่อยแล้วฉันอยากพอ จริงๆในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องที่แบบคุยกันไว้มากมายเลยค่ะ มีเรื่องที่แบบคุยกันเอาไว้ มีเรื่องที่ plan กันเอาไว้ แล้วมันก็รอเวลานั้น แต่ว่า บางท่านคุณก็อาจจะยังมีกันและกันอยู่ แต่ว่าบางท่านเหมือนคุณ move on ออกไปแล้วอะ ขอดูความรู้สึกเขา เดี๋ยวถ้าเปิดความรู้สึกเขาเนี่ยจะรู้เลยนะว่าแบบความสัมพันธ์นี้แบบ ยังไง ตัวเขาอะ รู้สึกเสียใจนะ เสียใจแล้วก็รู้สึกผิดหวังค่ะ แต่ถามว่าตัวเขาไปต่อไหม ตัวเขาไปต่อนะ ชาวราศีมีน ถามว่าเขาเสียใจไหม เขาเสียใจ แต่คนคนนี้เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ขอดูความรู้สึกคุณ ตัวคุณมีทางเลือก จริงๆ คุณมีทางเลือก แล้วตัวคุณก็มีเสน่ห์พอด้วยค่ะ มีเสน่ห์พอที่จะ เลือกในสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณ ตัวเขาเองตัวเขาก็รู้ว่าช่วงนี้คุณดู popular นะคะ บางทีอะความเสียใจของเขาเนี่ยมันอาจจะมีความเสียดายที่อยู่ในนั้นด้วยนะ ขอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้หน่อยค่ะ ขอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤษภาคมนี้หน่อยค่ะ โอ้โห มันเป็นความผูกพัน ตัดยังไงก็ตัดกันยากอะชาวราศีมีน มันเป็นความผูกพัน และไม่รู้สึกว่าตัวเขาจะกลับมาใหม่ กลับมาครั้งเนี้ย เขามีของขวัญมาฝากคุณด้วย กลับมาครั้งเนี้ย เขามีความรักมาฝากคุณหนึ่งถ้วยเต็ม จริงๆ <laughs> ขอดูหน่อยว่าทำไมแบบ เขาไปเจออะไรมา ที่ผ่านมาค่ะ เขาคิดว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นตลอดไป ที่ผ่านมาเขาคิดว่าคุณจะไม่หายไปไหน ที่ผ่านมาเขารู้ว่าต่อให้เขาจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดี หรือต่อให้เขาจะไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ เขาจะยังมีคุณอยู่ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลือกที่จะเดินออกมา เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการเปลี่ยนแปลง เขากลัวความสูญเสีย เขารู้สึกเสียดาย ถ้าเกิดว่าคุณ move on ออกมา แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ move on นะคะ เมย์แนะนำอย่างหนึ่งนะว่าถ้าคุณคุยกันมานานแล้ว คบหากันมานานแล้ว อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะต้องมีขอบเขตมีในเรื่องของเวลา เหมือนไพ่เขาก็ไกด์ขึ้นมาว่า เฮ้ย เธอไม่ได้มีเวลาแบบ รอใครทั้งชีวิตนะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย การให้เวลาน่าจะเป็นสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะไกด์ให้คุณทำ ขอดู ไพ่คำแนะนำค่ะ ในว่าในความสัมพันธ์เนี่ย ตัวเขายังไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้คุณได้รับรู้ เดี๋ยวจะมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างค่ะที่คุณได้เซอร์ไพรส์นะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่คุณได้รับรู้ คุณยังต้องศึกษา คุณยังต้องเรียนรู้จากคนคนนี้อีกเยอะนะ ชาวราศีมีน และเมย์รู้สึกว่า ในความสัมพันธ์เนี่ยไพ่เขาอยากให้คุณแบบสนุกสนานกับชีวิตของตัวเอง ถ้าในความสัมพันธ์เนี่ยมันดูแบบตึงเครียด เหมือนไพ่เขาอยากให้คุณแบบสนุกสนานกับชีวิตตัวเอง แล้วก็ เขาให้คุณเท่าไหร่ คุณให้เขากลับไปเท่านั้น อันเนี้ยมันน่าจะแฟร์ที่สุดสำหรับตัวคุณ แล้วก็ ถ้าคุณพยายามมามากพอแล้วอะบางครั้งคุณอาจจะต้องให้เขาเป็นฝ่ายพยายามบ้างนะ ชาวราศีมีน ขอดูไพ่คำแนะนำใบสุดท้ายค่ะ โอ้โห อย่างกับที่เมย์บอก คือเมื่อก่อนเนี่ย คุณอาจจะแบบ service เขาตลอดเลยแบบ รอเขาทุกเมื่ออะไรเงี้ย เมื่อไหร่ก็ได้ เข้าใจทุกอย่าง แม้ว่าตัวคุณจะแบบอึดอัดใจ แม้ว่าตัวคุณจะ รู้สึกเหนื่อย ร้องไห้ เสียใจ อะไรก็แล้วแต่ แต่คุณ เข้าใจเขาตลอด คุณเข้าใจเขาเสมอ แต่ คุณไม่เคยเข้าใจตัวเองเลย คุณ service เขาตลอดเลย คุณ standby รอเขาตลอดเลย แม้ว่าตัวคุณจะรู้สึกเสียใจ แม้ว่าตัวคุณเองคุณก็รู้ว่า คุณไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ หรือว่าแบบ คุณตัวเล็กในความสัมพันธ์นี้ คุณเก็บความไม่สบายใจไว้กับตัวเอง แล้วก็เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบที่คุณไม่เป็นอะไรอะ แต่เอาจริงๆแล้วอะคุณเป็น เมย์แค่รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าคุณรักตัวเองไม่ได้ คุณลองสงสารตัวเองดูก็ได้นะคะ ประโยคนี้กำลังฮิต แล้วเมย์รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ อย่างกับที่เมย์บอกเลยก็คือ ถ้าการที่คุณแบบ move on ออกมาอย่างเงี้ย มันทำให้เขาก็รู้สึกเสียใจ มันก็ทำให้เขารู้สึกตกใจที่แบบ เฮ้ย ทำไมคนที่แบบเคยอยู่ตรงนั้นมาตลอด วันนี้ไม่ได้แบบอยู่ตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ย อะไรที่ทำให้คุณแบบ move on ออกมาอะไรเงี้ย เขามีความสงสัย เขามีความสงสัยว่าอะไรที่ทำให้คุณแบบเลือกที่จะ move on ออกมา แล้วแบบคุณทำได้ยังไงอะไรเงี้ย ถ้าเมื่อก่อนแบบไม่ว่าเขาจะโทรหาคุณ 3 วัน 4 วันโทรครั้งหนึ่ง 5 วัน 6 วันกลับมาหาคุณครั้งหนึ่ง คุณก็ยังคงแบบเหมือนเดิม คุณก็ยังคงแบบรออยู่อะไรเงี้ย เหมือนไพ่เขาก็อยากจะบอกกับคุณว่า คุณไม่ได้มีเวลาที่จะแบบมาเสียอะไรกับตรงนี้ หรือว่าบรรยากาศความรักแบบนี้ คุณควรที่จะได้รับความสม่ำเสมออะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่มันทำให้หน้าไพ่ของเมย์เกิดขึ้นมานั่นก็คือตัวเขาเองเขามีความรู้สึก สงสัย แล้วก็เหมือนกลัวที่จะสูญเสียคุณไปด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ การที่คุณเลือกตัวเองอะมันไม่ผิดเลยนะ ถ้าวันเนี้ยคนที่เคยรักเขามากๆจะกลับมารักตัวเองแล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิด แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีต่อตัวคุณเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนไพ่เขาก็อยากจะบอกกับคุณว่า คุณต้องแบบ หยุดอะเหมือนแบบหยุดพยายามให้กับสิ่งที่แบบ คุณทำแล้วมันไม่ได้อะไรกลับคืนมา คือในเรื่องของความสัมพันธ์อะมันเป็นคนสองคน ถ้าคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเมย์บอกเลยว่ามันเหนื่อยมาก เพราะฉะนั้นนะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันมีคนสองคน มันต้องไปต่อด้วยกัน มันต้องเดินหน้าไปด้วยกันนะคะ แล้วถ้าคุณยัง service เขาอยู่หรือว่าแบบคุณยังอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ยังเป็น ที่พักพิงใจให้เขาอะไรเงี้ย คุณอาจจะต้องกำหนดเวลา กลับมาพักพิงใจให้ตัวเองบ้างนะ ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ราศีกันย์ ราศีพิจิก ธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร ราศีธนูค่ะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนสำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ใน part ของคนมีคู่ที่มีประเด็นค่ะ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ความรักของคุณก่อนนะ สถานการณ์ความรักของคุณและเขา เหมือนตอนนี้คุณอยู่ในช่วงของการฮีลใจอะ เหมือนตอนนี้คุณพยายามอยู่ในช่วงของการปรับสมดุลให้กับตัวเองอะค่ะ คนคนนี้ เขาใช้ชีวิตเหมือนโสดเลยเนาะ ถามว่า ความสัมพันธ์นี้มีความสุขไหม มีนะคะ มีความสุข แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็มีความเสียใจที่เกิดขึ้นด้วย บางท่านเนี่ยคุณอาจจะเจอในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า คุณต้อง หายเองอะ โกรธเองหายเองอะ ฮีลใจตัวเองอะ เพราะว่าตัวเขาไม่ได้มารับรู้ถึงปัญหาของคุณว่าเขาทำอะไรให้คุณไม่สบายใจไหม ปัญหาที่คุณรู้สึกเนี่ย มันทำให้คุณ ต้องเป็นยังไง คือเขามองข้ามความรู้สึกของคุณอะ แบบพูดง่ายๆเลยอะ คือเขาไม่ได้รับฟัง ความรู้สึกของคุณ หรือไม่ได้รับฟังสิ่งที่มันทำให้คุณ ต้องเป็นทุกข์อะ แต่ถามว่าคุณให้โอกาสเขาไหม คุณให้โอกาสเขา คุณให้อภัยเขาไหม คุณให้อภัยเขา คุณรักเขาไหม คุณรักเขา ความรักของคุณมั่นคงมาก ขอดูความรู้สึกเขาค่ะ ตัวเขาเหรอ ความรู้สึกเขาเหรอ ความรู้สึกเขาเหรอ ถ้าถามถึงความรู้สึกเขาเมย์ว่าเอาจริงๆแล้ว ตัวเขาก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็อยากที่จะแบบปรับปรุงอะไรให้มันดีขึ้น แต่ว่า เขาก็ยังเป็นเขาคนเดิมอะ คุณเข้าใจใช่ไหมว่าเขาคนเดิมอะเป็นยังไงอะ เขาก็ยังคงเป็นแบบนั้น ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจ ถามว่าเขารู้ไหม เขารู้ แต่ถามว่าเขาเสียใจหรือว่าเขาสำนึกไหม เมย์ว่ามันไม่ถึงขนาดที่แบบเขาสำนึกอะค่ะ แต่เขาก็มีความรู้สึกว่า เขาทำให้คุณเสียใจอะไรเงี้ย ความรู้สึกของคุณ คุณรักเขานะ คุณให้อภัยเขาได้ ชาวราศีมีน คุณพร้อมที่จะไปต่อกับเขา คุณพร้อมที่จะไปต่อกับเขา คุณพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้ากับเขา เพราะว่าคุณรักเขา แล้วก็คำว่าครอบครัว ขอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้หน่อยค่ะ ความเป็นไพ่ทาโร่อะค่ะ สโคปได้ 3-6 เดือนเลยนะ ความสัมพันธ์เนี้ย เมย์มองว่ามันก็จะได้ไปต่อ ไปต่อแบบที่ ชิลๆ ต้องใช้คำว่าไปต่อแบบชิลๆ ครอบครัวก็จะยังคงเป็นครอบครัวอยู่นะ ถ้าคุณถามว่าเขาจะกลับมาไหม จะได้กลับมาคุยกันใหม่ไหม จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันไหม ใช่ค่ะ ตามหน้าไพ่ก็คือใช่ คุณก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศความรักของคุณกับเขามันก็จะดีขึ้นเนี่ยแหละ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วตัวเขาเองเขาก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ ในส่วนของการสำนึกผิดอะไรอย่างเงี้ย เมย์มองว่า เขาก็รู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ แต่ว่า ความผูกพันมันก็ยังอยู่ ความรักมันก็ยังอยู่ เขาเองเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณเองคุณก็อยากไปต่อกับเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนทั้งคู่อะค่ะ ใจตรงกันแล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้น คุณก็ต้องปล่อยมันผ่านไป ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ต้องปล่อยให้มันเป็นในเรื่องของอดีตไปนะคะ ขอดูให้คำแนะนำ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนานะคะ เร็วๆนี้แล้วนะ สิ่งดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ คุณกับเขายังคงมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ ยังคงมีความผูกพัน ยังคงมีแบบ จิตวิญญาณที่ยังเชื่อมกันอยู่นะคะ ความรู้สึกที่แบบ ยังไปในทิศทางเดียวกัน ขอดูให้คำแนะนำมาสุดท้าย โอ้ ในความสัมพันธ์นี้เมย์รู้สึกว่า มันเหมือนกับมันเป็นสถานการณ์ที่แบบ บางครั้งคุณต้องทิ้งคำว่าอีโก้ออกไป เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นอีโก้จากฝั่งเขาหรือว่าจะเป็นอีโก้จากฝั่งคุณก็ตาม เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทิ้งไปนั่นก็คืออีโก้อะค่ะ เพื่อที่จะทำให้สิ่งต่างๆมันได้เกิดขึ้นมา ถ้าต่างคนต่างมีอีโก้เนี่ย เมย์บอกเลยว่าความสัมพันธ์มันก็มีแต่จะหยุดชะงักลงไปอะนะคะ และสิ่งหนึ่งที่ไพ่เขาอยากจะสื่อกับคุณนั่นก็คือ รากฐานของความสัมพันธ์เป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาก็คือในเรื่องของการพักผ่อน การให้เวลากับตัวเอง ความสบายใจ การเปิดใจนะคะ ที่จะได้รับคำตอบที่ มันควรที่จะต้องเกิดขึ้น หรือถ้าให้พูดอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการสื่อสารนั่นเองค่ะ ถ้าให้พูดแบบที่เข้าใจง่ายๆ ก็คือในเรื่องของการสื่อสารที่ความสัมพันธ์นี้ค่ะต้องมี แล้วก็สิ่งที่ต้องตามมาด้วยค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของความเชื่อใจ ยิ่งถ้าเป็นในเรื่องของการนอกใจ รักสามเศร้า การสร้างความเชื่อใจขึ้นมาใหม่เป็นอะไรที่ยากมากๆ แต่ถ้าเลือกที่จะไปต่อกับคนเก่า คุณต้องทำให้ได้นะคะ ก็เหมือนไพ่เขาก็อยากจะบอกกับคุณว่า ให้ ก้าวไปอย่างช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบหรอก ก้าวไปอย่างช้าๆ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์อกหักเสียใจ หรือว่าจะ move on ไปกับตัวเอง หรือว่าจะ move on ไปกับเขาก็ตาม เหมือนไพ่เขาก็อยากจะบอกกับคุณว่าก้าวเดินไปอย่างช้าๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขอดูลัคนาราศีของเขา ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีกรกฎ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ราศีเมถุน แล้วก็ราศีธนูนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ใน part ของคนมีคู่รักหวานฉ่ำนะคะ เดี๋ยวขอดูบรรยากาศความรักของคุณนะคะ บรรยากาศความรักของคุณที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นไพ่ทาโร่เนี่ย จะอยู่ได้ประมาณ 3-6 เดือนเลยนะคะสำหรับคำทำนายเนาะ ความรักของคุณก็ดูมั่นคงดีนะ ในเดือนนี้ก็ อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันบ้างในบางเรื่องอะค่ะ แล้วก็สำหรับรักทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะเดินทางมาเจอคุณด้วยนะ ในเดือนนี้อาจจะมีความเงียบนะคะ ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์บ้างในบางช่วงบางตอนนะ เขาอาจจะทำงานหรือว่าเขาอาจจะยุ่งนะคะ จนไม่มีเวลามาให้คุณ เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำงานแล้วยุ่งก็อาจจะต้องเข้าใจด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคุณที่คุณแบบทำงานจนแบบหามรุ่งหามค่ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องแบ่งเวลาให้กับคู่รักของคุณด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็มีความคิดถึงเนาะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการไม่ถูกใส่ใจอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะรู้สึกเหมือนว่าคุณไม่ได้ใส่ใจเขา เขาสำคัญไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีการแบ่งเวลาไปให้เขาหน่อย ถ้าเกิดว่าเป็นคุณนะคะ ที่ยุ่งในเรื่องของหน้าที่การงาน เมย์มองว่าความสุขความสมหวังมันก็จะเกิดขึ้นกับคนทั้งคู่เนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าบรรยากาศความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมย์มองว่าความเข้าใจเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วเมื่อเขาเข้าใจคุณแล้วเนี่ย คุณก็สามารถที่จะพูดคุยกับเขาหรือว่าสื่อสารกับเขาแบบตรงไปตรงมาได้ สำหรับ สิ่งที่เมย์อยากแนะนำคุณนะคะ ก็คือในเรื่องของการสื่อสาร เดือนนี้คุณอาจจะยุ่งแหละ เมย์เห็นไพ่ของคนที่แบบยุ่ง เป็นไพ่ของคนที่แบบ ขยับตัวไปไหนไม่ได้เลยอะ เหมือนแบบงานเงินความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนมันแบบ รุมเร้าไปหมดอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องพูดคุยกับคู่ของคุณให้เขาเข้าใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคุณที่แบบเป็นฝ่ายที่ยุ่ง แต่ถ้าเขายุ่งอะ เมย์คิดว่าคุณต้องเข้าใจเขามากๆเลย แต่ถามว่าเขามีใครไหม หน้าไพ่ไม่มีนะคะ คุณต้องเชื่อใจนะ แล้วก็ต้องหนักแน่นด้วยค่ะ เดี๋ยวขอดูให้คำแนะนำ โอ้คุณก็จะได้มีบรรยากาศที่โรแมนติกนะคะ ที่เกิดขึ้นหลังจากที่แบบเขาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จนเสร็จแล้วอะเมย์มองว่าความโรแมนติกก็จะเกิดขึ้นกับคุณและเขาเนี่ยไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นขอให้คุณนะคะ เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ และในความสัมพันธ์นี้สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือนเลยนะคะนั่นคือในเรื่องของความเชื่อใจนะคะ ขอดูให้คำแนะนำใบสุดท้าย เมย์มองว่าการเงินน่าจะมีบทบาทสำคัญระหว่างคุณและคู่ของคุณนะคะ เหมือนเขาอาจจะวุ่นวายกับการหาเงินหรือว่าการทำงานนะคะ รายรับรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวแบบนี้ค่ะ ปัญหาทางการเงินอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็หลีกหนีไม่ได้ว่าการเงินเนี่ยมันก็เป็นบทบาทสำคัญนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จะบอกว่าความสัมพันธ์ไม่เกี่ยวกับเงิน เมย์มองว่ามันไม่จริง ถ้าเราเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้แต่งงานกันใช้เงินกันคนละกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย โอเค มันอาจจะพูดในส่วนนั้นได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแต่งงานกันแล้วเนี่ย หลีกหนีไม่ได้เลยค่ะว่าการเงินเนี่ยคือเรื่องที่สำคัญสำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ขอดูลัคนาราศี ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีกรกฎค่ะ ราศีธนูนะคะ ราศีตุลค่ะ แล้วก็ราศีมังกรนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ